บริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิร์ไวจำกัดบริษัทขายตรงน้ำดีสัญชาติไทยดำเนินธุรกิจด้วยนโยบาย5ดีคือบริษัทดีสินค้าดีทางการตลาดดีบุคลากรดีและระบบฝึกอบรมดีโดยมุ่งเน้นเพื่อให้นักธุรกิจประสบความสำเร็จบริษัทดีเน็ตเวิร์กเชื่อมั่นและวางใจ บริษัทเคนยากุประเทศไทยจำกัดโรงงานรับผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารชั้นนำเป็นผู้ดูแลและควบคุมการผลิตเคนยากุผ <N desenvol ver cells> <N> ่านการรับรองมาตรฐานสากล GMP HACCP ISO 9001 ลและเป็นโรงงานเดียวในประเทศไทยใช้มาตรฐานการผลิตเดียวกับโรงงานผลิตยาแผนปัจจุบันซึ่งกระบวนการการผลิตที่เราให้ความสําคัญเป็นอันดับหนึ่งเพื่อให้ลูกค้าผู้บริโภคและสมาชิกของบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิร์ลไวมั่นใจได้ว่าได้รับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีมีคุณภาพปลอดภัยและเสริมสร้างสุขภาพให้ดียิ่งขึ้นอย่างแท้จริง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโกริจินดีนะคะเป็นอาหารเสริมที่ครองใจผู้บริโภคมามากกว่า11ป e ีแล้วค่ะด้วยอาหารเสริมตัวนี้นะคะช่วยในการบำรุงร่างกายแบบองครวมค่ะมีสารสำคัญทั้งหมด9ชนิดด้วยกันโดยมีการผสมผสานกันนะคะระหว่างแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนตะวันออกนั่นเองสูตรตำรับนะคะเราได้มีการศึกษาวิจัยเป็นอย่างดีว่ามีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคและดูแลร่างกายแบบองค์รวมได้จริงค่ะ สารสองัญหมด9ชนิดด้วยกันนะคะตัวแรกเนี่ยประกอบด้วยสารสกัดมาตรฐานจากโสมซึ่งตัวเขาเองนะคะเป็นสารที่เป็นอะดัปโตเจนหรือว่าสารปรับสมดุลน,นั่นเองโดยตัวนี้นะคะเหมาะมากสำหรับคนที่เป็นความดันและเป็นเบาหวานค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดจากเห็นลิ้นจือและสารสกัดจากถังเช่านะคะซึ่งสมุนไพรทั้ง3ชนิดนี้นะคะถือว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะที่ช่วยทำให้ร่างกายของเรา แข็งแรงขึ้นและอายุยืนขึ้นนั่นเองนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีลอยเลอร์เจลีนะคะเป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินจากธรรมชาติมีสารสกัดจากเมล็ดอง,งุ่นสารสกัดจากเปลือกสนและมีแอลซิสเชอีนไฮโดรคอร e ไซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลสระปริมาณสูงมากนะคะที่ช่วยในการบำรุงเรื่องของร่างกายของเราให้ผิวพรรณดีขึ้นขาวขึ้นและดูมีสุขภาพดีค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเบต้าลูแคน นะคะที่เป็นตัวที่ช่วยในการเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายและสุดท้ายนั่นคือแคลเซียมแอสคอเบตซึ่งจะได้ทั้งวิตามินซีและได้ทั้งแคลเซียมในการบำรุงกระดูกนั่นเองดังนั้นโดยภาพรวมแล้วโบริกินดีนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดูแลร่างกายแบบองรวมที่ช่วยบำรุงอวัยวะทั้ง5้าของเราหรืออุจจาร์นั่นคือหัวใจตับไตม้ามปอดให้ทำงานเป็นปกติเมื่อร่างกายเราดูแลภาพรวมได้ดีขึ้นแล้ว จะทำให้ร่างกายของเราห่างไกลจากโรคต่างๆได้ค่ะ